I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off.
ออกไปจ่ายบิลที่ Family Mart แล้วก็ไปซื้อไอติมมาให้ป๊าป่าก่อนค่ะ
Always on my mind. I do the things that I should do so I can't forget, but you're always on my mind. Thought you'd be gone by tomorrow, but you're still there tomorrow and the next day, the next day. I wish I wouldn't remember how you make me feel better in the best ways, the best ways. When I lay down at night, I miss you by my side, telling me about your secrets. I dream and fantasize that I come by your house, telling you about my regrets.
ก็ระหว่างที่กลับบ้านมานะคะ ก็เห็นเขาแบบกำลังทำความสะอาดตามหน้าบ้านตามอะไรกันอยู่ก็เอ๊ะ วันนี้มันวันอะไร ไปดูใบเขาให้ถุงมา เนี่ยถุงเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องทำความสะอาดตามถนนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องมา เก็บเอาพวกหญ้าตรงนี้ออกค่ะ ซึ่งเราจะไม่ให้เด็กทำนะคะ วันนี้มันอันตราย มันต้องแบบอยู่กับถนน คือตามถนนตามอะไรนี่เราไม่มีคนมาทำความสะอาดนะคะ ทุกคนในชุมชนก็แบบต้องช่วยกันเองอะค่ะ ก็เขาก็จะมีวันให้ไปทำความสะอาดนู่นนี่แล้วแต่เขาจะบอกมาค่ะ ก็ถอนหญ้าไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูเรียบๆขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จบงานของฝั่งเรา เพราะว่าเขาบอกว่าตรงอื่นเขาทำเสร็จกันหมดแล้ว ทำแค่หน้าบ้านก็พอ ก็เลยโอเคทำเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปทิ้งก็จบงาน
I know how to love you now. No matter what I do, I can't let go. I don't know how to forget you. I can't forget you. You're always on my mind. I do the things that I should do so I can't forget, but you're always.
น้องมิราเคิลทำไมหน้าตารับแขกมากเลยอะลูกหืม มิราเคิลเอ้ย มิกกี้ มิกกี้ มิกกี้น้องพอง น้องพอง ส่วนหนูอะ หนูตัวขาวๆต้องเป็นมาริน มาริน
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off, but now I pay the price. I
คืองานเข้าแบบงานเข้ามากค่ะตอนเนี้ย ก็คือน้องไข่ค่ะที่ย้ายบ้านไปแล้วค่ะทีเนี้ย น้องเขาไม่สบาย น้องเขาท้องโตค่ะ ก็เลยให้ไปตรวจหมอดู แล้วเมื่อเช้าเขาก็พาไปตรวจแล้วก็พบว่าน้องไข่เป็น FIV ค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่มีความอันตรายมาก แต่คือถ้าไม่รักษาแบบ ก็จะทำให้น้องเขาตายได้เลยอะค่ะ ก็เลยบอกเขาว่า คือมันเป็นโรคที่อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา คือมันเกิดจากไวรัสโคโรนาแมว ซึ่งแมวทุกตัวหลายๆตัวนี่คือมีไวรัสเนี้ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ไวรัสนี้ถ้ามันไม่แปลง ไม่แบบอะไร ไม่กลายพันธุ์กลายเป็นตัวร้ายอะค่ะ มันก็จะไม่เป็นอะไร ซึ่งมันไม่ได้เกิดเยอะเลย แต่น้องไข่พูดง่ายคือน้องไข่อะ มันก็โชคไม่ดีอะค่ะ อยู่ดีก็เป็นแบบกระทันหันขึ้นมาเลยมันไม่มีใครผิด ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่มันเกิดขึ้นมาเอง คือเหมือนน้องคีราเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน เขาอาจจะมีโคโรนาไวรัสนั้น แต่เขาไม่เป็น เพราะว่ามันไม่เกิดความผิดปกติของตัวไวรัส ก็เลยบอกเขาว่างั้นให้น้องคีระไปแทนละกัน แล้วเดี๋ยวน้องไข่เราจะไปรับกลับมารักษาที่นี่เอง เพราะน้องคนที่เขาอะค่ะได้น้องไข่ไปคือเขาเป็นเด็กมหาลัย แล้วเขาอยากเลี้ยงแมวตั้งแต่เด็กๆ แต่แบบพ่อแม่เขาไม่ให้เลี้ยงจนโตมาขึ้นปี3เขาถึงได้เลี้ยง การจะให้เขาแบบไปรักษาไปอะไรมันก็ ไม่ได้ค่ะ ก็สงสารเขาอะแบบเขาก็ไม่ได้จะ เขาก็พยายามแบบเก็บเงินซื้อแมวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าถ้างั้นอะแลกเอาน้องคีระไปนะ แล้วเดี๋ยวน้องไคเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านเรามารักษากันก่อน แล้วค่อยว่ากันค่ะ ลูกหมาน้อยเอ้ยคีระเอ้ยมาม่าคีระนอนอยู่กับมาม่าทุกวันมาม่าก็รักหนูเนาะก็ต้องมาเสียใจต้องเหงากับหนูไม่อยู่แล้ว แต่ว่าน้องไคจะกลับมาอยู่กับมาม่าก็โอเค เอาจริงๆอะถ้าเป็นคนอื่นเขาคงแบบไม่เอากลับมารักษาหรืออะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกมีเห็นความสำคัญของชีวิตมากกว่า คือเราไม่ได้เห็นแมวเป็นสินค้าเราไม่ได้ขายเพื่อให้ได้เงินได้ทองอะไรอย่างนั้นนะคะ เขาเป็นแบบมีชีวิตจิตใจ ถ้าเขาป่วยเราก็ต้องรักษาค่ะซึ่ง เราก็ต้องรับผิดชอบที่ว่าคือจริงๆมีก็เห็นแล้วว่าน้องเขาดูผอมๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็เป็นแมวเด็กทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบไปอยู่กับเขาอาการมันกำเริบขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาย้ายบ้านและเครียดด้วยทำให้ไปกระตุ้นอาการให้แสดงออกอะค่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวขับรถไปนารากันค่ะเอาน้องคีราไปให้เขาแล้วก็พาน้องไคกลับมา
Break it up. Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off, but now I pay the price I do. I don't know how to forget you. I can't forget you. You're always on my mind. I do the things that I should do, so I can't forget, but you're
อ๋อ นี่ก็แบบมีการช่วยน้องมาระดับหนึ่งนะคะ มาไว้ในที่ร่มว่างั้นค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืน ไหนน้องตั๊กแตนเหรอลูก
でもわかんないから葉っぱあげとこう、適当に。
เดี๋ยวเราไปนารากันค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงกว่าก็ถึงค่ะ
シャクテリムシってね、
คีระ เดี๋ยวเราไปบ้านใหม่กันลูก
シャクテリムシってさ、
มาม่าไปส่งเองเลย
Me about your secrets. I dream and fantasize that I come by your house telling you about my regrets.
わ、飛んでる。
Why did I have to break it up? Guess I was way too shallow, my mind was way too narrow. I thought that I'd be better off, but now I pay the price.
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขาออกมารับค่ะ ตอนนี้เราก็ เอาตัวน้องไคกลับมาแล้วก็ส่งมอบคีระให้เขาแทนนะคะ ก็ทีนี้ก็ น้องไคก็จะมาอยู่กับเรา แล้วก็รักษาเขาให้หายแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ แต่บอกเลยว่าโรคเนี้ยเป็นโรคที่ ยาก เป็นโรคที่ ถ้าอ่านในเอกสารที่เมืองไทยจะเขียนว่าแบบ เป็นแล้วแบบไม่รอดสูงมาก 95% แต่หมอที่ญี่ปุ่นนะคะ โทรไปคุยมา หมอเขาบอกว่ามันก็มีวิธีการอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอแล้วค่อยว่ากัน ไหนๆก็มาถึงนาราแล้วนะคะ ก็เลยว่าจะไปที่สวนสาธารณะนาราค่ะ แล้วแบบโอ้โห นารานี่คือถนนไม่ดีนะคะ ถนนไม่ดี แล้วก็รถก็ค่อนข้างติดด้วย นี่แบบไม่ได้มานาราน่าจะประมาณแบบ10กว่าปีค่ะ16ปีได้เลย คือจำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วแบบเพิ่งเคยได้ขับรถที่นาราก็เลยเพิ่งรู้ว่าถนนมันค่อนข้างจะแบบแปลกๆ มีคดๆเคี้ยวๆเยอะนะคะ และนี่คือประมาณค่อนข้างจะใจกลางเมืองหรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นจังหวัดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ ดูรอบๆแล้วแบบว่าตึกจะแบบ ก็เป็นเมืองเก่าอะค่ะ ก็ประมาณสไตล์เมืองเก่า
ชัว
หรือไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีกฎหมายแบบห้ามนำทำตึกสูงเกินขนาดนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะเนี่ย
ค่ะ
นี่เรามาถึงแล้วนะคะ แต่ที่จอดรถอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วถนนก็มึนงงไปหมดเลยค่ะ ความยากของนารา นี่มองเห็นน้องกวางจากที่ไกลๆเอาก่อนนะลูกนะ นี่เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ 3 ชั่วโมง 1,800 เยน แต่ว่าเราจะอยู่ที่นี่มันครึ่งชั่วโมงค่ะ อยู่ๆก็ได้มานารานะคะ อยู่ๆก็ได้มาเจอน้องกวาง งงเลยอะค่ะ วันนี้มันไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็เลยเปิดกระจกให้น้องใครนอนพักอยู่ในรถค่ะ ว่าอากาศไม่ร้อนเลย 22 องศา ทุกคนมาดูกวางลูก นี่คือกวางของนารา น้องกวาง ไม่รู้จับได้ไหมเนาะ นี่นะหนูเข้าไปใกล้ๆน้องได้ค่ะลูกน้องไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ใกล้น้องได้ไหมอะลูก โอ้โอ้น้องจะโกรธ น้องโกรธด้วย มันคงจะแล้วแต่ตัวนะ ตัวนั้นดูแบบเชื่องๆอะ ตัวบางตัวอาจจะแบบโหดๆเราแบบเดาน้องไม่ออกนะว่าน้องเขาจะแบบเป็นยังไงเนาะจะโกรธไหมถ้าเราจับเป็นตามธรรมเนียมนะคะ เราก็ต้องมาหาซื้อขนมให้กวางค่ะ เซมเบ้กวาง ให้คุณอ๋อ นี่เป็นเซมเบ้สำหรับให้กวางนะคะ เฮ้ย น้องเขารู้ว่าเรามีเขามาแล้วอะยังไม่มีลูก ยังไม่มี ยังไม่มีลูก นี่น้องให้น้องเร็ว โอ้โห กินเร็วมากเลยลูกหมู ลูกกวาง <laughs> ทุกคน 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 อย่าขอ อย่าขอ โอ้ย โอ้โห ให้ก็ได้คนเนี้ยน่ารัก ไม่มีแล้วทุกคนอย่าเพิ่งมา ไม่มีแล้วลูก ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว รอบล้อมไปด้วยกวางนะคะ ตอนนี้ หมดแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน เอ้าลิคุยังไม่หมดลิคุยังไม่หมด มากันเยอะเลยค่ะ อุ๊ยตายแล้ว love น้องกวางมากเลยอ่ะ ลิคุเอาให้น้องเหรอลูก หมดไปไหนพริบตา หมดแล้วลูกหมา หมดแล้วลูกหมู เอ้ยไม่ใช่ลูกกวาง ลูกกวางหมดแล้ว โอ้ยลูกกวาง ลูกกวางอย่าใช้เขาอ้อนลูกอย่าใช้เขาอ้อน <laughs> น้องกวางจะ รู้สึกสนุกกับการให้เซมเบ้กวางนะคะ ไปซื้อมาอีก น้องก็รีบมากันเลย
もう食べた。早いな。
อะไรอ่ะ
食べ方うまい。
อีก2อัน เอ้าลิคูหนูทำตกเหรอลูก
はい、こうしてちゃんと食べる。
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off,
แมวจะ <laughs> กวางเตะ
but now I pay the price I do.
เลยนะน้องลูก
I don't know how to forget you. I can't forget you. You're always on my mind. I do the things that I should do so I can forget, but you're always on my mind. Thought you'd be gone by tomorrow, but you're still there tomorrow and the next day, the next day.
あ、強い、強い。
I wish I wouldn't remember how you make me feel better in the best ways, the best ways.
หมดแล้วโอ้ย โอ้ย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 
When I
หมดแล้วค่ะหมด แล้ว
lay down at night, I miss you by my side, telling me about your secrets.
หมดแล้วค่ะ โอ้ยเอาอย่าเอา โดนมาลูก หมดแล้
I dream and fantasize that I come by your house, telling you about my regrets.
ว
Why did I have to break it up? Guess I was way too shallow, my mind was way too narrow. I thought that I'd be better off, but now I pay the price I do.
โอ้มีปลาด้วยมีปลา
I don't know how to forget you.
โอ้ตรงนี้มีทางลงด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหงงเลย ทางลงที่อยู่เหมือนแบบใต้ดิน
え、すごい。
เออแปลกมากเลยอ่ะ
うんこ。めっちゃうんこ飛んでる。すごい。うんこがある。
これが
โอ้นี่อะไรเนี่ย
本当に
อืม
すごい街が。
เออเก๋เนาะมีแบบร้านอยู่ข้างล่างเนี้ยค่ะ
But can we turn that bye into hello? I know how to love you now. No matter what I do, I can't let go. I don't know how to forget you. I can't forget you. You're always on my mind. I do the things that I should do so I can't forget, but you're always on my mind. Thought you'd be gone by tomorrow, but you're still there tomorrow and the next.
เสียดายที่เรามีเวลาไม่มากนะคะเลยไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่ สวัสดีครับ
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off, but now I pay the price I do.
あ、高 級 だ、なんか。変なの。あ、また来た。 なんだこれ。
I don't know how to forget you.
知らないで。
I can't forget you.
大 きくなった1やろ。
ตอนนี้คือเราอยู่ที่เกียวโตนะคะ เมื่อกี้ขึ้นทางด่วนไปแล้ว เลี้ยวผิดทางหนึ่งค่ะ
一番大好きなもの。
ปกติเร็วเขาจะคอยบอกเขาหลับไม่มีคนบอกเลี้ยวผิดเลย นี่เลยต้องลงมาเกียวโตแล้วหาทางขึ้นทางด่วนใหม่ค่ะ
リナは
ก็เราก็มาแวะพักตรงจุดพักรถก่อนนะคะ แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวซื้อของกินไปกินบนรถค่ะ ทอยเลทที่นี่เขาก็มีบอกว่าห้องไหนว่างไม่ว่างด้วยนะคะ
I dream and fantasize that I come by your house, telling you about my regrets. Why did I have to break it up? Guess I was way too shallow, my mind was way too narrow.
เดี๋ยวซื้อของฝากให้ตัวเองก่อนนะคะ ชอบกิน <laughs> ขนมของเกียวโตค่ะ
食べたい。でも
เอาอันนี้แหละ เอาอันนี้เหรอช็อกโกแลตมันมีหลายรสอะลูก
Always on my mind. I do the things that I should do So I can't forget, but you're always on my mind. Thought you'd be gone.
กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะ 2 ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ กว่าจะขับรถกลับมาถึง แล้วแบบสรุปว่าวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยค่ะ ก็มัวแต่วุ่นกับแมวอยู่เหมือนเดิมนะคะ น้องใครแบบว่า ท้องบวมอย่างเห็นได้ชัดมาก คือมันเป็นความผิดของมีเองที่แบบว่าตอนที่เขาเอาไปอ่ะ เราแบบก็สังเกตแล้วนะว่าเขาผอม แต่เราไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าโรคนี้แมวที่บ้านเราไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วน้องที่เขาเอาไปเขาไม่เคยเลี้ยงแมว เขาเลยไม่รู้ว่าเนี่ยคือแมวแบบท้องผิดปกติ จนเขามาบอกว่าแมวไม่ค่อยกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย มีก็เลยถามว่าขอดูรูปหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็เลยบอกเขาว่าให้พาไปหาหมอเลย แล้วพอไปหาหมอมันก็เป็นโรคร้ายนี้ขึ้นมา คือโรคนี้เป็นโรคร้ายแรงมากสำหรับแมวอะ คือแบบ โอกาสตายคือ 95% แต่หมอก็บอกว่ามีโอกาสรอดอยู่ แต่พูดถึงคือ ไม่จากเราไปวันใดมันก็วันหนึ่งมันก็ต้องมี คือแมวเขาก็มีอายุขัยของเขา แล้วก็ สิ่งที่เราทำได้คือ ดูแลให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอแล้วค่ะ ให้หมอของที่ประจำของเราก็ช่วยดูให้ คือถ้าเรารู้ว่าน้องป่วยเราคงไม่ให้น้องไป แล้วก็จะรีบพาไปหาหมอเลย แต่คือ เราก็แบบ เราไม่ดีเองหรอก หนูอดทนนะ พรุ่งนี้พาไปหาหมอแล้วนะครับ คนเก่ง
สรุปว่า น้องไข่เขาสู้ไม่ไหวนะ เมื่อกี้เขาจากเราไปแล้ว เสียใจที่ว่า เราน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ แล้วแบบไปอยู่กับเขา เขาไม่เคยเลี้ยงแมวเขาก็ไม่รู้ ขอโทษน้องไข่มากๆเลยที่เราไม่รู้ก่อน แล้วส่งให้หนูไปอยู่บ้านอื่น ขอโทษนะลูก
함께해줘. 마지막까지. 때론 힘겨워 울지 몰라. 긴 루를 그대 두 팔 벌려 날 안아준다면 선물이죠. 앞으로의 날들도 또 다른 지금을 선물해줄 그대가 기다려줘.